กิจกรรมที่หาชมกันได้ยากกันบ้างนะครับ โดยงานนี้คืองานรวมพลคนรักแสงสีเสียง และภาพยนตร์แห่งประเทศไทยครั้งที่สองครับ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี โชว์สุดยอดความอลังการไฟประดับและก็การจัดฉายหนังกลางแปลงจิ๋วดิ่งเดียวในโลกครับ ภาพมุมสูงที่เห็นคือความอลังการและความสวยงามของไฟประดับหลากหลายสีสันหลากหลายรูปแบบนะครับบนพื้นที่กว่า แปดสิบ ไร่ บริเวณลานหน้าวัดพระศรีอานอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี เป็นการจัดงานของกลุ่มอาชีพเครื่องเสียงเครื่องไฟและภาพยนตร์จากทั่วประเทศ ที่เดินทางมารวมตัวกันจัดงานรวมพลคนรักแสงสีเสียงและภาพยนตร์แห่งประเทศไทยครั้งที่สองเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นายประสงค์ปีนบชาวตำบลท่าชุมพลอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีก็บอกว่าการรวมตัวกันในครั้งนี้เน้นความอลังการของไฟประดับมีการจัดแสดงเครื่องเสียงสุดยอดเทคโนโลยีภาพยนตร์มินิ แอล ซี ดี จอโค้งที่ให้สัมผัสถึงแสงสีเสียงและการจัดฉายภาพยนตร์จอยักษ์การจัดฉายหนังกลางแปลงสมัยโบราณและก็จอจิ๋วที่ปัจจุบันนั้นหาชมได้ยากครับ ทีนี้การจัดฉายหนังกลางแปลงจะมีการจัดฉายภาพยนตร์เรื่องสั้นโครงการเนื่องในพระราชดำริตามรอยพ่อการจัดฉายภาพยนตร์สั้นเพลงสรรเสริญพระบารมีจาก สามสิบเก้า ผู้ประกอบการหนังกลางแปลงจากทั่วประเทศ เพื่อเป็นการร่วมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปีและในโอกาสที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงเจริญพระชนมพรรษาเจ็ดรอบในวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ